สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงบทสรุปของตัวละครอัศวินจักรกลระดับ ยู อาร์ แน่นอนว่าวันนี้ผมจะมาพูดทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายที่ตัวละครนี้สามารถทำได้ทั้งหมด หรือว่าใครบ้างเนี่ยควรเอาไม่ควรเอา ข้อดีข้อเสียของตัวนี้รวมถึงอุปกรณ์ที่ต้องใส่แผ่นทักษะที่ต้องใส่เนี่ยผมจะมาพูดกันทั้งหมดเลยนะทุกคน เริ่มแรกเนี่ยเราก็มาคำนวณความเสียหายทั้งหมดที่ตัวละครนี้ทำได้ในแต่ละรอบกันก่อนนะ ซึ่งความเสียหายที่ทำได้เนี่ยมันก็จะขึ้นทั้งหมดสามสกิลนี้นะทุกคน โดยความเสียหายเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือความเสียหายต่อรอบนะ อันนี้ก็คือ damage ulti ตามปกติเลยนะ แล้วก็จะมีความเสียหายพิเศษ ซึ่งขึ้นอยู่กับ trigger ว่าจะเกิดรอบไหนเนาะ ซึ่งก็คือการที่ตายแล้วก็ฟื้นมาไล่ปาดนั่นเอง ซึ่งเนี่ยมันไม่ได้เกิดต่อรอบเนาะ มันเกิดแค่ครั้งเดียวในเกมเท่านั้นนะทุกคน ซึ่งในส่วนแรกเนี่ยเราก็มาคำนวณความเสียหายจากสกิล ulti กันก่อนเลยนะ โดยความเสียหายเนี่ยจะมีสองส่วนคือความเสียหายโดยตรง แล้วก็ความเสียหายจริงนะ โดยส่วนแรกเนี่ยเราก็คำนวณตรงที่ความเสียหายโดยตรงกันก่อนนะ ซึ่งวิธีคำนวณเนี่ยก็คือตามนี้เลยนะคน ก็จะได้ damage ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ulti ปกติ และ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ulti อาวุธสามดาวนะ แล้วก็ความเสียหายจริงเนี่ยก็จะคำนวณได้ตามนี้เลยนะคน ก็จะได้ความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ulti ปกติ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ulti อาวุธสามดาวนะ ซึ่งความเสียหายจากสกิล ulti เนี่ยก็มารวมกันก็จะได้ตามนี้นะ ก็คือถ้าไม่มีอาวุธเนี่ยจะเป็น สองพันห้าร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามีอาวุธสามดาวเนี่ยจะได้ damage อยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน โดยความเสียหายเนี่ยมันจะมีความเสียหายโดยตรง แล้วก็ความเสียหายจริง ซึ่งผมก็มาคิดเปรียบเทียบกันเพื่อหาว่าอัตราส่วนเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เท่าสำหรับ ulti ปกติและ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เท่าสำหรับ ulti อาวุธสามดาว ซึ่งตรงเนี้ยก็สรุปได้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความเสียหายโดยตรง และความเสียหายจริงเนี่ยอย่างละครึ่งนั่นเองนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นความเสียหายจากผลการแก้แค้นหรือความเสียหายที่มันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในเกมนะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการแก้แค้น สี่ ครั้งเนาะ แล้วจะมีการไล่โจมตีล้างแค้นตามจำนวนครั้งตรงนี้นั่นเองนะทุกคน ซึ่งวิธีคำนวณเนี่ยก็คือคำนวณตามนี้นะ เออ ความเสียหายที่ได้เนี่ยก็คือเอาความเสียหายจากสกิล ulti มาคูณกับความเสียหายของการไล่ล้างแค้นก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ขึ้นอยู่ว่าเป็น part อะไรก็จะได้ความเสียหายสรุปแล้วเนี่ยตามนี้นะคน โดยความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องเอาไปคูณจำนวนครั้งที่เกิดผลการแก้แค้นอีกที ซึ่งจำนวนการแก้แค้นจากสกิลปกติ passive เนี่ยมี สี่ ครั้ง แล้วก็ผลจาก passive เนี่ยจะมี สี่ถึงห้า ครั้งขึ้นอยู่ว่าเป็น ห้า ดาวม่วงหรือเปล่านะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนการแก้แค้นทั้งหมดเนี่ยก็จะได้ตามนี้นะทุกคน ก็คือถ้าเป็น passive ปกติหรือ passive ห้าดาวเหลืองเนี่ยจะอยู่ที่ แปด ครั้ง แต่ถ้าเป็น passive ห้าดาวม่วงเนี่ยจะอยู่ที่ เก้า ครั้งนะ ซึ่งคำนวณ damage เนี่ยก็จะได้ตามนี้นะทุกคนก็คือเอาจำนวนการแก้แค้นทั้งหมดมาคูณความเสียหายจากผลการแก้แค้นหนึ่งครั้งนะ ซึ่งสรุปแล้วเนี่ยความเสียหายทั้งหมดที่ทำได้ในแต่รอบของสาม skill เนี่ยจะได้ตามนี้นะ ก็คือความเสียหายต่อรอบเนี่ยเป็นความเสียหายจาก skill ulti รวมกับความเสียหายจากผลการแก้แค้นอ่ะก็จะได้ตามนี้เลยติดตัวแปรไว้ก่อนนะทุกคน ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็คือต้องไปคำนวณแยกเนาะว่าเป็น part อะไรเป็นอาวุธสามดาวหรือเปล่า แล้วก็เป็น passive อะไร ซึ่งการคำนวณตรงเนี้ยผมไปคำนวณมาให้แล้วนะ ก็จะได้บทสรุปเป็นตารางนี้เลยนะทุกคนอ่ะก็คือเรียงเลยนะเป็น part หนึ่ง part สอง part หนึ่งไม่มีอาวุธมีอาวุธ part สองไม่มีอาวุธมีอาวุธ แล้วก็จะแบ่งเป็นไม่มีดาวเหลืองเลยอ่าเป็นห้าดาวเหลืองหรือห้าดาวม่วงก็คือแบ่งกันตามนี้นะทุกคน ซึ่งเนี่ยจะเป็น damage ที่ยังไม่เรียงนะเออซึ่งถ้าเรียง damage แล้วเนี่ยมันจะได้ตามนี้นะทุกคนอ่าซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าไม่มีอาวุธเนี่ยจริงๆจะทำห้าดาวม่วงไม่ได้นะทุกคน แต่เนี่ยผมใส่ไว้เพื่อที่จะมาดูเกณฑ์ว่าเฮ้ย damage มันเรียงตามอะไรกันแน่นะทุกคน ซึ่งจากตรงเนี้ยหลังจากที่ผมเรียง damage แล้วเนี่ยผมพบว่ามันไม่ได้เรียงตามอะไรเลยทุกคนเนี่ยปกติ passive ว่าหนึ่ง หนึ่งแล้วก็มีสองแล้วก็หนึ่งเห็นปะมันไม่ได้เรียงอาวุธก็เหมือนกันไม่มีมีไม่มีคือมันไม่ได้เรียงอะไรเลย passive ก็เหมือนกันเห็นปะห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงห้าดาวเหลืองห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงคือมันไม่ได้เรียงเลยอ่าซึ่งเนี่ยเป็นเรื่องปกติเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมี skill ที่ส่งผลต่อ damage ทั้งหมดสาม skill ความแปรปรวนมันก็เลยเยอะเป็นพิเศษนั่นเองทุกคนโดยความเสียหายเนี่ยผมจะแบ่งเป็นสองส่วนนะก็คือสีส้มเนี่ยจะเป็นความเสียหายที่ทำได้แต่ละรอบก็คือ ulti ตามปกตินั่นแหละส่วนสีเหลืองเนี่ยจะเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในเกมเท่านั้นก็คือไอ้ผลการแก้แค้นเนาะมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อตัวมันตายแล้วก็ได้ไล่ ulti ปาดนั่นเองนะทุกคนเพราะฉะนั้นผมก็เลยแยกให้ทุกคนดูเนาะซึ่งผมก็รวมความเสียหายทั้งหมดให้ดูด้วยอีกทีนะทุกคนอ่าโดยเนี่ยก็สรุปได้ด้วยนะว่าไอ้ความเสียหายจากที่เราหาอัตราส่วนตอนแรกเนาะไอ้ตรงเนี้ยมันมีความเสียหายจริงกับความเสียหายโดยตรงเนี่ยอย่างละครึ่งๆนั่นเองนะทุกคน ต่อไปเนี่ยผมก็จะมาเปรียบเทียบกับความอึดของแต่ละคอนะ ซึ่งความอึดของแต่ละคอเนี่ยผมทำอันใหม่มาแล้วนะทุกคน โดยจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกับคลิปที่แล้วแหละ เออไอคอเด็กเนี่ยหกหมื่นเหมือนเดิม คอม้า สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แต่ว่าคอโบลอสเนี่ยจะมีการอัปเดตเนาะ เพราะว่ารอบก่อนเนี่ยผมคำนวณแค่รอบเดียวสองรอบ แล้วก็อาจจะไม่รวม damage ลานประลองเนาะ มันก็เลยอาจจะแบบเออมันยังไม่สุดหลายคนก็เลยสงสัยเฮ้ยทำไมมันอึดน้อยกว่าคอม้า ก็อย่างที่บอกเนาะ อันนี้มันเพิ่มเป็นรอบๆ ก็เลยแบบมันอาจจะยังไม่สุดตั้งแต่รอบแรกหรือรอบสองนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมคำนวณแบบสุดให้เลยแล้วกันเนาะ คือแบบไม่คิดแค่รอบแรกอย่างเดียวและอะไรแบบนี้นะทุกคน ซึ่งความอึดของตัวคอโบลอสเนี่ยหลังอัปเดตเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้เนี่ยยังไม่รวมลด damage ลานประลองนะ แต่ถ้ารวมลด damage ลานประลองเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เออ ก็ประมาณนี้เนาะ ต่างกันนิดนึง แต่ก็เยอะอยู่นะ <laughs> เออ ก็จะเห็นว่ามันเยอะกว่าคอมานะทุกคน ซึ่งทีนี้ผมก็จะเอามาเทียบกับตัวคอ เอ่อ ตัวความเสียหายของตัวอัศวินจักรกลทำได้เนาะ ซึ่งก็จะได้ตามนี้ทุกคน ก็คือถ้าเป็น part หนึ่งเนี่ยสามารถตีคอโบลอสกับคอม้าแตกได้ แต่คอโบลอสเนี่ยจะเป็นคอโบลอสแบบปกตินะ เออ ก็คือไม่รวม damage ลานประลองนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นคอโบลอสที่มีลด damage ลานประลองเนี่ยจะต้องไม่มีอาวุธแต่เป็นห้าดาวม่วง ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าถ้าไม่มีอาวุธทำห้าดาวม่วงไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขยับมาข้างล่างหนึ่งอันก็คือเป็น part หนึ่งแบบมีอาวุธนั่นเองทุกคนถึงจะตีคอโบลอสที่มีผลลด damage ลานประลองได้นะ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราใช้คอเด็กก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะทุกคน ส่วนคอเด็กเนี่ยจะต้องปั้นสุดนะก็คือเป็น part สองมีอาวุธแล้วก็เป็นห้าดาวม่วงนะถึงจะตีแตกได้นะทุกคน ต่อไปเนี่ยผมก็จะพูดถึงบทสรุปของตัวละครอัศวินจักรกลระดับ UR กันนะ เริ่มที่อันดับแรกเลยก็คือตัวเนี้ยเป็นตัว damage นะทุกคน โดย damage เนี่ยจะเป็น damage โดยตรงกับ damage จริงอย่างละครึ่งๆนะ ซึ่งไอ้ damage จริงเนี่ยมันไม่สามารถต้านทานสะท้อนหรือแชร์ได้เนาะเออก็คือแก้สามอย่างนี้นะทุกคน หมายความว่าการเพิ่มอัตราบล็อกของตัวคอเด็กเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรนั่นเองเออรวมถึงไอ้ตัวสะท้อนของราชาลึกเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนกัน แล้วก็การแชร์ของฝูงยุงของตัวน้องยุงเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะทุกคนอ่านี่ก็คือหายไปเลยนะสามอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัว damage ที่มี damage ตาม เอช พี หมายความว่าอุปกรณ์ที่สวมใส่เนี่ยเราก็จะต้องใส่เซตตามนี้นะทุกคนก็คือจักรกลนินจาแล้วก็ไซบอร์กนะซึ่งสามเซตเนี่ยจะมีการเพิ่มค่า เอช พี อยู่แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะผมแนะนำจักรกลถ้าถามว่าเพราะอะไรก็ดูหน้าดิเหมือนกันไหมก็มันคือจักรกลนะทุกคน <laughs> เออมันก็ต้องใส่เซตจักรกลไหมรวมถึงเซตจักรกลเนี่ยมันจะทำให้อึดขึ้นด้วยนะเพราะว่ามันลด damage ที่ตัวเองได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนผมก็เลยแนะนำอันนี้เป็นหลักนะแต่ที่เหลือเนี่ยจะเอามาใส่แทนก็ได้นะเพราะว่ามันก็เพิ่มค่า เอช พี อยู่เหมือนกันอ่าแล้วก็ในส่วนอุปกรณ์เนี่ยผมแนะนำใส่เป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าตัวเนี้ย damage ตาม เอช พี นั่นเองส่วนทักษะเนี่ยวิธีใส่ก็คือเราต้องมาแบ่งอีกเนาะคือเป็นแผ่นเสริมเนี่ยถ้าเป็นแผ่นเสริมเนี่ยผมแนะนำเป็นแผ่นห้าวหาญเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวไล่ ulti ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย damage ห้าวหาญเนี่ยมันสามารถเพิ่ม damage ไล่โจมตีได้เออมันก็จะช่วยเพิ่มให้แรงขึ้นนั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแผ่นพลังนะทุกคนอันนี้จะเพิ่ม เอช พี ทำให้ตัวมันเนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นนั่นเองส่วนแผ่นโจมตีเนี่ยผมแนะนำเป็นแผ่นเต็มกำลังนะทุกคนซึ่งเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเพิ่ม damage ทุกประเภทเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นตัว damage ก็ใส่นี้ได้อยู่แล้วนะทุกคนอ่าแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือแทงทะลุนะอันเนี้ยช่วยลดโอกาสเกิดการต้านทานทำให้ damage เนี่ยโดยตรงเนี่ยมันเข้าไปเต็มๆไม่โดนต้านทานจาก meta เด็กนั่นเองซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าก็มี damage จริงทะลุ meta เด็กแล้วไงแต่อย่าลืมว่า damage โดยตรงกับ damage จริงเนี่ยมันเท่ากันอย่างละครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย damage โดยตรงก็สำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าเป็นแผ่นแทงทะลุอันก็ดีแต่จริงเนี่ยเอาแผ่นโจมตีเต็มกำลังเนี่ยดีสุดนะทุกคน ต่อไปเราก็มาดูข้อดีของตัวนี้กันนะ อันดับแรกเลยตัวนี้เป็นทั้งตัวแท้งบวก damage เพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่ต้องสวมใส่เนี่ยมันจะเป็น เอช พี และยิ่งใส่ เอช พี เนี่ยมันก็ยิ่งตีแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยิ่งอึดขึ้นนั่นเอง มันก็คือแบบได้เปรียบกว่าตัวอื่นๆเลย อย่างเช่นถ้าเป็นตัวฟูบุกิเนี่ยต้องใส่ไปโจมตีอย่างเดียว ซึ่งโจมตีอย่างเดียวมันก็ไม่ได้อึดไหมเพราะมันไม่ได้ใส่ เอช พี ถูกไหม แต่นี่คือใส่ เอช พี ก็ได้ทั้ง damage ทั้งแท้งเออมันก็เลยดีนะทุกคน แล้วอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยเป็นตัวแก้ทางนะก็คือแก้ทางโล่อมตะของโกเกสึนั่นเองเนาะรวมถึงไอพิเศษเนี่ยที่จะมีโล่อมตะให้ด้วยเนี่ยก็คือแก้เหมือนกันนะเออแล้วก็ตัวเนี้ยไม่โดนแก้จากตัวนี้ด้วยนะก็คือแฟนเนี่ยเวลามันแปะสถานะพิการเนี่ยก็จะไม่สามารถไล่ ulti ได้ไหมเออแต่ว่าไอตัวอัศวินเนี่ยมันสามารถโดนแปะพิการแล้วพอตายเนี่ยมันก็สามารถไล่ ulti ได้อยู่ดีเพราะว่ามันตายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าเกมใหม่ก็คือล้างทุกสถานะนั่นเองแน่นอนว่าไอสถานะหนึ่งของฟูบุกิเนี่ยก็ไม่เป็นไรเหมือนกันรวมถึงมันสามารถต้านทานเออเหมือนจะมีภูมิคุ้มกันหรืออะไรสักอย่างแหละที่ทำให้ไม่โดนผลจากตัวซอมบี้แมนด้วยนะเออก็คือไม่โดนเก็บสวยนั่นเองอ่ะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูในส่วนของ พี วี อี นะนี่ก็คือเป็นข้อดีที่สำคัญมากๆเลยนะ อันดับแรกเลยก็คือไอ้ตัวเนี้ยสามารถเล่นโลกหายนะได้จนจบทุกรอบนะ เพราะว่าโลกหายนะเนี่ยบอสมันจะมี damage ที่แรงมาก ซึ่งถ้าสมมุติว่าบอสเนี่ยตีทีเดียวตายใช่ไหมไอ้ตัวอัศวินอ่ะมันสามารถชุบชีวิตตัวเองต่ำสุดคือแปดครั้งไอ้แปดครั้งเนี่ยคือมันเกินสี่รอบอยู่แล้วนะทุกคนเออสมมติตีไปรอบแรกคือบอสตีได้สูงสุดแค่ สามสี่ รอบเออสี่รอบมันก็เหลือฟื้นชีวิตตั้งสี่รอบถูกไหมถึงบอสจะมีตีส่วนสี่รอบแต่มันฟื้นได้แปดรอบรวมตัวมันเองตอนแรกเนี่ยก็เหมือนมีเก้าชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเล่นโลกหายนะได้แบบเรื่อยๆทุกคนรวมถึงตัวเนี้ยมันเป็นตัว damage ที่ไม่ใช่ damage หมู่หมายความว่าไอ้ตัว damage หมู่อย่างฟูบุกิเนี่ยเวลาที่โจมตี พี วี พี เนี่ยมันอาจจะดีเพราะโดนหกตัวแต่พอเป็นบอสหรือเป็นอะไรที่มีตัวเดียวเนี่ยมันจะตีไม่แรงเออแต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะตีแรงเหมือนเดิมเพราะว่าเป้าหมายมันจริงๆเนี่ยคือสองเออพอเหลือหนึ่งเนี่ยมันก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนเออเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ท้าสู้กิลหรือว่าจะเป็นต่อต้านบุกรุกเนี่ยคือเล่นได้หมดเลยนะเออคือแบบคุ้มจัดๆตีได้หมดทั้งบอสทั้ง พี วี พี นะรวมถึงไอฮีโร่ปะทะปีศาจเนี่ยที่เราต้องไปสู้กับบอสที่เป็นบอทเนี่ยเออมันก็เล่นได้เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันมีตัวเดียวอันนี้ก็ตีแค่สองตัวไง damage หายไปแค่ครึ่งนึงแต่ถ้าสมมติเป็นตัว damage ตีหมู่เนี่ยตอนแรกตีสมมติตีทั้งทีมเนี่ยหนึ่งแสนพอมาหารเหลือหนึ่งเนี่ยมันต้องหารหก get ปะมันก็เหลือประมาณหมื่นสองหมื่นแต่ถ้าตัวเนี้ยตีหนึ่งแสนพอหารสองก็เหลือห้าหมื่นมันก็ยังเยอะอยู่ดีทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือ พี วี พี พี วี อี ได้หมดนะทุกคน แล้วก็ตัวนี้จะมีข้อจำกัดอยู่นะก็คือไอ้ตัวเนี้ย damage ต่อรอบเบามากถ้าทุกคนจำได้เนี่ยมันแค่ สองถึงสามพันเปอร์เซ็นต์ เนาะเออคือมันต้องใช้ผลตายฟื้นตายฟื้นมันถึงจะแรงนั่นเองอ่าซึ่งหมายความว่าใครที่จะเอาตัวเนี้ยควรจะต้องมีตัว damage อีกสักตัวนะทุกคนเออต้องมีสักตัวไม่งั้น damage มันไม่ไหวนะเออแล้วก็ตัวเนี้ยคือโจมตีแค่แนวนอนเท่านั้นมันหมายความว่าถ้าเราเจอตัวแก้ทางอย่างเช่นเมลสกาที่เป็นอมตะเนี่ยมันก็จะโดนแก้แบบ damage แทบทำไม่ได้นั่นเองเพราะว่าพอมันตายฟื้นมามันก็ตีแต่เมลสกัดที่อยู่ข้างหน้าถูกไหมไอตัวข้างหลังอีกสองตัวที่ยืนคนละแนวเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรไม่โดน damage นั่นเองนะรวมถึงตัวซอมบี้แมนที่มีตายฟื้นตายฟื้นคอยมารับ damage เนี่ยเออมันก็คือโดนแก้นิดๆด้วยเหมือนกันนะทุกคนต่อไปเราก็จะมาพูดถึงระยะเวลาใช้งานของตัวอัศวินจักรกลระดับ ยู อาร์ กันนะซึ่งเนี่ยผมก็ต้องเปรียบเทียบกับเคสที่ใกล้เคียงกันนะทุกคนซึ่งเคสที่ใกล้เคียงเนี่ยอันดับแรกก็คือตัวปีศาจบาคุซันนะถามว่ามันเหมือนยังไงก็ปีศาจบาคุซันเนี่ยหลังจากที่ตายไปใช่ไหมมันก็จะกลับเข้าสู่สนามในรอบต่อไปซึ่งมันก็คล้ายอัศวินเพียงแต่อัศวินอ่ะคือกลับในตอนนั้นเลยแล้วก็มีไล่ ulti เลยซึ่งไอปีศาจบาคุซันเนี่ยโดนแก้หลังจากที่เมลสกัดเข้ามาซึ่งมีระยะเวลาก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยถึงสามสิบหกเดือนหมายความว่าปีศาจบาคุซันเล่นได้ถึงสามสิบหกเดือนก่อนจะโดนแก้นะทุกคนแต่ประเด็นก็คือคงไม่มีใครเล่นหรอกเนาะตัวนี้มันห่วย <laughs> อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใกล้เคียงสุดๆเลยก็คือเมทัลแบ็กนะตัวเมทัลแบ็กเนี่ยมันคล้ายๆตัวอัศวินเลยก็คือหลังตายเนี่ยมันก็จะชุบตัวเองมาก็ไล่ ulti นั่นเองคือเหมือนกันเป๊กจะต่างกันตรงที่แค่ไอเมทัลแบ็กเนี่ยมันจะไม่ฟื้นขึ้นมาทันที ถ้าสมมุติยังมีตัวละครอื่นอยู่ในสนามเนี่ยมันจะยังไม่ฟื้นจนกว่าจะถึงรอบตัวเอง แต่ถ้าไม่มีตัวอื่นอยู่ในสนามเนี่ยมันถึงจะฟื้นเลยทันทีนะ แล้วก็จะต่างตรงที่ตัวเนี้ยมันจะกลับเข้าสู่สนามเออมันไม่ได้ฟื้น แต่เนี่ยมันจะฟื้นคือล้มแล้วก็ฟื้น อันนี้มันไม่ได้ล้มฟื้นมันล้มแล้วตายแล้วก็พุ่งเข้ามาใหม่เนาะเออก็จะต่างกัน ซึ่ง Metal Black เนี่ยจะโดนแฟดแก้โดยใช้เวลาถึง สามสิบหก เดือนนะคนหมายความว่าเล่นได้ สามสิบหก เดือนก่อนที่จะโดนแก้เฮ้ยสามสิบหก เดือนเหมือนกันเลยคือเล่นได้นานมากๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวนี้คือเล่นได้นานสุดๆนะ และอย่างหนึ่งคือถึงจะมีตัวมาแก้เนี่ย แต่ว่าถ้าเราไม่เจอตัวที่มาแก้เนี่ยมันก็ไม่โดนแก้ถูกไหมมันก็ยังเล่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์การโดนแก้ก็คือมันจะใช้ได้จนกว่าจะมีตัวมาแก้ซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยสามสิบหก เดือนนะเออแล้วก็ใช้ได้ถ้าสมมติเราเจอทีมที่ไม่เอาตัวมาแก้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็คือใช้ได้นานๆนะทุกคน แต่นี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะ สามสิบหก เดือนเหมือนกันหรือเปล่าเออมันอาจจะมีคนมาทำแก้ แล้วแต่ทีมงานอะพูดง่ายทีมงานอาจจะรีบทำมาแก้ก็ได้นะเออแล้วก็สำหรับใครที่สงสัยว่าควรจะเอาตัวนี้ไหมเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ดูตรงนี้นะทุกคนเออดูเกณฑ์เลยว่าเฮ้ยเราอะขาดแท้งหรือเปล่าเออถ้าขาดแท้งก็เอามาแล้วในเซิร์ฟเนี่ยมีคนเอาโกวิสึกมีโล่มาตัดเยอะหรือเปล่าถ้ามีก็เอามาแล้วก็ดูว่าในเซิร์ฟเนี่ยมีคนเอาสามตัวนี้เยอะเปล่าเนี่ยไอตัวแฟตตัวฟูบุกิตัวซอมบี้แมนเนี่ยถ้ามีเยอะก็เอามาเออเอ้ยถ้ามีเยอะเนี่ยก็อาจจะเออก็เอามาได้เพราะว่ามันไม่โดนแก้อะแล้วก็ดูว่าเราอะชอบเล่น พี วี อี หรือเปล่าถ้าชอบ พี วี อี เนี่ยจัดได้เลยตัวนี้คุ้มแน่นอนเนาะแล้วก็ดูข้อจำกัดด้วยว่าเฮ้ยทีมเราอะมีตัว damage อีกสักตัวหรือเปล่าเพราะตัวเนี้ย damage ต่อรอบเบามากอย่างน้อยต้องมีตัว damage อีกสักตัวเนี่ยมันถึงจะโอเคอ่าแล้วก็ดูว่าเฮ้ยในเซิร์ฟเราอะมีคนเอาสองตัวนี้เยอะเปล่ามีตัวแก้เยอะเปล่าอะไรแบบนี้นะทุกคน ส่วนระยะเวลาใช้งานเนี่ยผมมองว่ายังไงก็คุ้มนะเออเพราะฉะนั้นก็ดูเกณฑ์ตรงนี้นะแต่ว่าถ้าไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะคนดูข้อดีโคตรเยอะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าดีเอาคุ้มเออตามนี้นะทุกคนเพราะว่ามันได้ พี วี อี ด้วย พี วี พี ก็ได้แถมแก้ตัว meta หลักๆได้หมดเลยอะคือมันค่อนข้างคุ้มนะทุกคนแล้วข้อจำกัดเนี่ยก็คือเรือสกัดคนเอาไม่เยอะเออซอมบี้แมนมาติดกับคออีกคนก็ไม่น่าจะเอาเยอะรวมถึงไอ้ตัวเนี้ย ulti ไปแล้วสมมติมันตายก่อนเนี่ยพอมันตายกว่ามันจะฟื้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยก็ไปปาดตัวอื่นก่อนแล้วเนาะเออแล้วตัว damage เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะพอมีอยู่บ้างแล้วนะเออแล้วกว่าตัวนี้จะเข้ามาเนี่ยก็น่าจะเอาได้อีกสักตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเอาทันนะทุกคน อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือสรุปตามนี้นะเออแล้วก็มีข้อกังวลเล็กน้อยก็คือตอนเนี้ยผมสงสัยว่าไอ้ตอนเนี้ย meta ปัจจุบันเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็น meta เหมือนระดับ เอส อาร์ บวกที่เป็น Metal Black หรือเปล่าก็คือตอน meta ตอนนั้นเนี่ยใครที่มี Metal Black เนี่ยแล้วตายก่อนเนี่ยก็คือแพ้ไปเลยเออเพราะว่ามันจะไล่แบบไล่ ulti ใส่กันอะทุกคน get ไหมคือสมมติสองทีมมี Metal Black เหมือนกันเนี่ยถ้า Metal Black ตัวไหนตายก่อนหมายความว่าการชุบชีวิตได้เนี่ยมันจะลดลงหนึ่งแต้มแต่อีกทีมเนี่ยยังมีเต็มอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอทีมที่เต็มอยู่ก็ชนะอย่างแน่นอนมันจะไล่แบบฟื้นปาดกันเรื่อยๆจนตายกันไปข้างเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าเฮ้ย meta จะกลับไปถึงไปตอนเป็น meta นั้นหรือเปล่าอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะทุกคนเออแต่ว่าอย่าลืมนะว่ามันมีตัวยืนแทงมาแก้ด้วยแล้วตัวเนี้ยมันปาดแค่แนวเดียวเออแต่เนี้ยมันปาดหลายตัวเออไล่ปาดหลายตัวเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แล้วก็ก่อนจะจากกันไปเนี่ยผมก็ตารางตัวละครมาฝากด้วยนะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเอาตัวอัศวินจักรกลระดับ ยู อาร์ Part หนึ่งเนี่ยต้องเริ่มดองตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนนะเออแล้วถ้าจะเอาอาวุธด้วยเนี่ยต้องเริ่มดองตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะส่วนใครที่ต้องการ part สองเนี่ยก็ต้องเริ่มดองตั๋วดำตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์เช่นกันนะทุกคนงั้นวันนี้ผมก็ไม่มีแล้วขอทุกคนโชคดีไม่เกลือวางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนนะแต่ถ้าอะไรๆก็ไม่เป็นใจเนี่ยก็ถือว่าซวยแทนผมแล้วกันแล้วถ้ามีความคิดเห็นอะไรเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่ See you ครับทุกคน